สรุปให้พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะสำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้นะคะ มินจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า The Outward Mindset เพราะมองออกนอกคุณถึงเห็นข้างในนะคะ สำหรับสิ่งที่ทุกคนจะได้รับจากการฟังพอดแคสต์ในตอนนี้เนี่ยก็คือการที่ทุกคนนะคะจะสามารถพบกุญแจสู่ mindset หรือทัศนคติที่ดีได้ผ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ ที่เขียนขึ้นจากหลักสูตรฝึกอบรมที่โด่งดังนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยค่ะสามารถมองออกนอกตัวเอง เห็นโลกอย่างที่เป็นแล้วก็เข้าใจแก่นแท้ข้างในของสิ่งต่างๆได้อย่างแท้จริงค่ะสำหรับทุกคนนะคะที่คิดว่าตัวเองกำลังมีชีวิตที่มันยุ่งยากมีแต่อุปสรรคปัญหาเนี่ย ถ้าได้ฟังพอดแคสต์ในตอนนี้แล้วค่ะเราอาจจะค้นพบทัศนคติใหม่ๆที่จะสามารถพาเราออกไปจากอุปสรรคปัญหาต่างๆพวกนี้ ได้อย่าง ดีเยี่ยมเลยดีกว่าก็หนังสือเล่มนี้นะคะเขียนโดย The Arbinger Institute ถ้า ออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะซึ่ง The Arbinger เนี่ยเป็นบริษัทที่ปรึกษาแล้วก็ฝึกอบรมด้านการจัดการพัฒนาตนเองค่ะ โดยเขาก็จะให้บริการแก่องค์กรยักษ์ใหญ่อย่างเช่น Microsoft 3M AT&T อะไรพวกนี้นะคะ ผลงานเด่นๆของเขา ก็อย่างเช่นหนังสือ Leadership and Self-Deception ค่ะที่มียอดขายมากกว่า 1,200,000 เล่มแล้วก็หนังสือภาคต่ออย่าง The Anatomy of Peace นะคะที่มียอดขายมากกว่า 500,000 เล่มด้วยกันทำให้สถาบันนี้เนี่ยมีชื่อเสียงที่โด่งดังนั่นเองนะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะ หลายๆคนอาจจะงงว่าไอ้ outward mindset เนี่ยมันคืออะไรนะคะซึ่งมินจะขอเปรียบเทียบระหว่าง inward กับ outward mindset เนาะว่า2อย่างเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงคะซึ่ง inward mindset เนี่ยคือวิธีคิดหรือกรอบความคิดที่มุ่งเน้นแต่ผลลัพธ์ของตัวเองตัวฉันเองนะคะโดยมองว่าผู้อื่นเนี่ยเป็นตัวนำพาให้เราไปสู่ผลลัพธ์ที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้หรือว่าเป็นอุปสรรคที่ฉุดรั้งตัวเราเอาไว้ค่ะซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยแสดงออกด้วยวิธีคิดที่ว่าเราเนี่ยค่ะอยู่เหนือคนอื่นหรืออยู่ต่ำกว่าผู้อื่นทำให้การตัดสินใจและการลงมือทำอะไรของเราเนี่ย มันก็อาจจะไม่ราบรื่นรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อใจนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น outward mindset เนี่ยมันคือวิธีคิดที่มุ่งเน้นผลลัพธ์ของตัวเราและผู้อื่นร่วมด้วยกันค่ะ เป็นการให้ความสำคัญกับ วัตถุประสงค์ของคนอื่นๆด้วยเนาะที่เราเกี่ยวข้อง เรียกว่าเป็นการเปิดใจรับฟังแล้วก็เข้าใจความต้องการของผู้อื่นด้วยค่ะ และอาจจะช่วยกันหาทางร่วมมือกันเพื่อไปยังเป้าหมายหรือผลลัพธ์ที่เราตั้งใจไว้เนาะ แล้วก็วิธีคิดแบบนี้เนี่ยแหละค่ะที่จะทำให้เราเกิดไอเดียแล้วก็เกิดความรู้สึกอยากจะพัฒนาตัวเองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ต่อไปก็คือการนำ outward mindset มาใช้ในชีวิตของเราค่ะว่าเราจะนำทัศนคติแบบนี้เนี่ยมาใช้กับชีวิตของเราได้ยังไงนะคะซึ่ง ในหนังสือเล่มเนี้ยค่ะเขาเรียกว่าหลักการ SAM หรือว่า SAM นะคะ See Other Adjust Efforts แล้วก็ Measure Impact ค่ะสำหรับ See Other เนี่ยก็คือ มองความต้องการจุดมุ่งหมายและปัญหาของคนอื่นที่มินได้กล่าวไปว่า outward mindset เนี่ยเราจะมองทั้งตัวเราแล้วก็ของคนอื่นด้วยนะคะว่าแบบ ใครบ้างที่จะได้รับผลกระทบจากการทำงานของเรา แล้วก็คนอื่นๆเนี่ยเขามีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่ามีความต้องการความช่วยเหลืออะไร บ้างไหม นะคะหรือว่า ข้อ2เนี่ยคือ adjust efforts ก็คือปรับเปลี่ยนให้การทำงานของตัวเองเนี่ยช่วยเหลือคนอื่นได้มากขึ้นปรับเรื่อยๆให้ดีขึ้นค่ะก็มันไม่ใช่แค่ส่งผลประโยชน์ต่อตัวเราแหละแต่ว่ามันจะส่งผลต่อประโยชน์ของคนอื่นๆได้เช่น สมมติอย่างมิ้นเนี่ยค่ะทำพอดแคสต์ แล้วมิ้นเนี่ยก็จะต้องอัปโหลดให้ฝ่ายที่ดูแลเรื่องเทคนิคหรือว่า IT อะไรเงี้ยค่ะให้เขา ช่วยดูเวลาเอาไปโพสต์ลงอะไรเงี้ยคือมินก็จะต้องทำงานให้มันง่ายต่อการที่เขาเนี่ยจะนำไปทำงานต่อแบบ สมมติว่าใส่พอดแคสต์เป็นไฟล์เดียวกันหรือว่า มีการแยกเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือประมาณนั้นที่เราปรับยังไงแล้วจะทำให้คนอื่นที่ทำงานร่วมกับเราเนี่ยทำงานให้ดีขึ้นได้ด้วย แล้วก็ M นะคะคือ measure impact measure impact ก็คือให้เราประเมินแล้วก็รับผิดชอบต่อผลกระทบที่งานของตัวเราเองเนี่ยมีต่อคนอื่นด้วยนะคะว่างานของเราเนี่ยมันจะไปกระทบคนอื่นแค่ไหนไหมแล้วก็มันจะทำให้งานของเขาเพิ่มขึ้นไหมหรือว่าเปลี่ยนไปแค่ไหนค่ะก็ เหมือนที่มินยกตัวอย่างไปเมื่อกี้เลยงานของมินเนี่ยถ้ามินปรับแล้วเนี่ย งานของสิ่งที่มินปรับเนี่ยมันจะไปกระทบคนอื่นมากน้อยแค่ไหนมันจะทำให้เขาทำงานได้ง่ายขึ้นไหมหรือทำงานยากขึ้นไหมเราก็ต้องดูว่าเราปรับแล้วมันมีผลกระทบยังไงค่ะสำหรับการนำ outward mindset ไปขยายการใช้ในวงกว้างๆเลยนะคะ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็น5ขั้นตอนก็คือ มองที่ผลลัพธ์รวมกระจายอำนาจทุกคนเท่าเทียมประเมินผลเป็นธรรมแล้วก็ทำได้เลยค่ะสำหรับข้อ1มองที่ผลลัพธ์รวมเนี่ยก็คือ ให้เราหาจุดหมายร่วมค่ะ ก็คือให้เริ่มทำเรื่องที่ทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญ เช่น ความปลอดภัยในการทำงานเนี่ยจะเริ่มทำได้ง่ายนะคะ อาจจะเป็น ในส่วนของการ ลงทุนในเรื่องของเก้าอี้หรือโต๊ะในการทำงานที่ ส่งผลประโยชน์หรือว่าทำให้เกิดความสะดวกต่อพนักงานทุกคนว่านั่งยังไงแล้วจะไม่ปวดหลังอะไรแบบนี้ค่ะ ข้อ2คือการกระจายอำนาจนะคะ ให้เกิดความคิดใหม่ๆ เราก็จะต้องให้สิทธิ์ความคิดการตัดสินใจที่กระตุ้นให้เกิดความมีส่วนร่วมนะคะ ให้เกิดความคิดใหม่ๆ เช่นกำหนดทีมงานในการจัดการเรื่อง ความปลอดภัยในการทำงานโดยเฉพาะนะคะ ข้อ3คือทุกคนเท่าเทียมให้ลดสิทธิพิเศษสำหรับ บุคคล VIP ต่างๆ อะไรอย่างนี้นะคะ เราจะไม่แบ่งแยกระดับชั้นหัวหน้าและลูกน้องนะคะ จะมีส่วนร่วมในการทำงานเท่าๆกัน ไม่มีใครได้สิทธิพิเศษ เช่นหัวหน้ามีสิทธิ์เลือกการแต่งตัวเวลาพัก แต่ว่าลูกน้องไม่มีสิทธิ์อะไรอย่างนี้จะไม่มีนะคะ ข้อ4คือประเมินผลเป็นธรรมค่ะ ให้เราพิจารณาผลงานด้วยผลลัพธ์รวมนะคะ ผลการทำงานเนี่ยอาจจะเกิดจากหลายๆคนที่ทำงานแตกต่างกัน แต่ว่าให้พิจารณาให้มีความเท่าเทียมกันค่ะ ไม่พิจารณาใครมากไปกว่าใครนะคะ และข้อสุดท้ายทำได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้ใครทำก่อนนะคะ ให้เราเนี่ยเริ่มต้นคิดแล้วก็นำแนวคิดแบบมองออกไปเนี่ยค่ะ ใช้กับตัวเองก่อน แล้วก็ชักชวนเพื่อนให้ทำด้วย เพราะว่ามันทำคนเดียวไม่ได้ค่ะ outward มันคือเราคิดออกไปข้างนอกแล้วเนาะ มันก็ต้องมาจากตัวเราแล้วคนอื่นก็ต้องร่วมด้วยช่วยกัน มันจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงาน เช่นในองค์กรเนี่ยค่ะ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ มิ้นหวังว่าทุกคนที่ได้ฟังพอดแคสต์ในตอนนี้นะคะ จะลอง ไปปรับ mindset ของตัวเองดูจากคนที่อาจจะเคยมี inward mindset เนี่ย ปรับเป็น outward mindset ให้มองทั้งตัวเราแล้วก็ผู้อื่นที่ทำงานร่วมๆกับเราด้วย เพื่อที่จะทำให้งานของเราออกมามีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ทำงานได้ไหลลื่นมากขึ้นนะคะ พบกันตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย